จริงๆในบ้านก็ย่างได้อยู่แต่ว่ามันไม่ได้อรรถรส ก็เลยต้องย่างแบบนี้ คนเดินไปเดินมาก็คงจะได้กลิ่นหอม กินย่างปลาหมึกเฮือนหลังใดเนาะคือหอมแท้เนาะนะนะ เพิ่นคือสิว่ากันนะ แล้วก็พัดไปเรื่อยๆ พัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สุกอืม อย่าประมาทเตาไฟเล็กๆแค่นี้นะคะ <laughs> เตาแค่นี้แหละค่ะจะทำให้เรา ย่าง อะไรได้เหมือนกันเหมือนกับเตา เตาย่าง ปกติใหญ่ๆเขาอะ อันนี้ก็ถือว่าใส่ถ่านแล้วก็ไฟแดงก็ใช้ได้แล้ว ถือว่าโออยู่ค่ะย่างได้อยู่สุกอยู่นะ ถ้าอย่างนี้มันไม่มีเลือดมันก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงแต่ถ้าย่าง เนื้ออะไรเราก็ต้อง ถ้ากลัวว่าไม่สุกถ้าคนกินสุกเราก็ไปดาดกระทะเนาะอืม อันนี้ย่างปลาหมึกอะสุกบ้างไม่สุกบ้างไม่เป็นไรแบบมันไม่มีเลือดบางคนก็กินดิบไหม อืมก็ไม่ถึงขั้นว่าจะ เป็นอะไรเนาะ ไม่มีพิษมีภัยหรอกอืม บางคนแพ้อาหารทะเลก็ก็ห้ามกินอาหารทะเลเนาะ ห้ามกินไปเลยจะได้ไม่ ไม่พิษต่อกระเพาะอืม เดี๋ยวก็สุก อืมแล้วก็เป่าไฟไป ปากไม่แดงไม่มีแรงพูด ไฟไม่แดงก็ไม่มีก็อาหารก็ไม่สุก แล้วก็ ดังไฟค่ะพี่น้องดังไฟสไตล์บ้านนอกคอกนาเฮาเนี่ย ทำไปไทยเรานะคะ วันนี้ก็เมนูย่างย่างปลาหมึกย่างจะย่างไส้กรอกเนี่ยย่างตับกินกับน้องๆกินกับส้มตำ วันนี้พาลูกสาวมาเที่ยวข้างบ้าน วันหยุดสาวๆ สาวไทยแลนด์เฮานี่แหละเพิ่น เพิ่นบ่มีงานมื้อนี้วันเสาร์เพิ่นมาเฮ็ดงานโรงงาน ก็เลยพาลูกสาวมาเล่นเฮือนเพิ่นบ้านพัก เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะอพาร์ตเมนต์ เป็นอพาร์ตเมนต์แบบนี้นะคะแบบเดียวกันหมดอะเนี่ยแบบนี้ค่ะอืม อพาร์ตเมนต์แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะอืม หอมค่ะไม่แต่ แมลงวันก็เริ่มได้กลิ่นแล้ว มาละ อืม หน้านี่ตั้งแต่คลอดลูกเป็นฟ้าบ่เซาจักเทื่อจ้า ใส่ของแพงใส่ของดีปานใดก็บ่เซาแหม ต้องทำใจละล่ะ <laughs> ทำใจเนาะหากินอิหยังที่มีประโยชน์บำรุงเจ้าของไปก่อน เรื่องหน้าไว้ทีหลัง คือบำรุงให้มันชุ่มชื้นก่อน แฮ่งใส่อิหยังที่เป็นความรุนแรงต่อใบหน้ามันก็แฮ่งแบบนะ โอ้ไปตากแดดไปเนี่ยเฝ้าเตาจั่งซี้ อันเตรียมแต่สีดำละนาก็ได้ ไม่ใช่ปัญหา เอาความ โอ้ยอลลี่ออลลี่ลูกเอ้ยไปไปรอไปไปกินสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ลูกไปหลอกไปสตรอเบอรี่กับอีหยังก็อัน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  potato คุณไปปิดดีๆประตูนั่นลูกสาวจ้าสวน นี่แหละ ต้องมีคนเมืองถ้าบ่สั่นก็บ่ได้กินแบบนี้ดอก เมืองเราแลน สวนสนามอยู่ลูกสาวก็ได้อืม ไฟแดงๆเนี่ยเอ้ย อืม ม่วนสันตัวละเออแนวสิม่วนอยู่เด้ล่ะ ถามว่าม่วนบ่แนวนี่ม่วนเด้ย่างไปเนี่ย ไฟเบาๆมันก็บ่ม่วนไฟแดงๆมันก็ม่วนเนี่ยอันนี้ยังไม่สุก อันนี้ไม่โดนใช่ไหมอืม อืมกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละปลาหมึกมันบ่มีเลือดมันบ่เป็นหยังปิ้งพอส่ำนึงก็หวานตุ้ยๆแล้วเนี่ยนะ แต่ว่าอยากเฮ็ดให้เพิ่นแบบแซ่บๆนะอยากให้เพิ่น หอมๆสุกแล้วล่ะเนี่ย กินไปไทยเฮา ทำไปไทยเฮา เดี๋ยวหม้องนี้เพิ่นสิ ต้องรื้อเฮ็ดใหม่เบิดเลยเนี่ยหาดินใหม่มาใส่นี่จั่งสิเป็นปลูกหยังได้เนี่ยดินแนวสิดินปลูกดอกไม้ ดินมันเบามันผสมอันฝุ่นมันผสมปุ๋ยอิหยังบุนี่นะ เฮ็ดดีดีดอกเพิ่นก็อยากปลูกผักกินนั่นล่ะเข้าใจอยู่แต่ว่าต้องเป็นดินแบบแน่นๆกว่านี้ นี่มีทั้งสวนผักมีทั้งอัน ย่างเนื้อได้นำนี่พี่น้อง <laughs> บรรยากาศ <laughs> ต้องพัดไฟต้องพัดอัน พัดเข้าไปอืม มัน อยากกินเร็วๆสิตำบักหุ่งได้บานเดี๋ยวคลิปต่อไป เดี๋ยวอ่าถัดจากเวลานี้ไปเราจะตำส้มนะคะอีกแป๊บหนึ่งเราค่อยไปตำส้มเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ <laughs> เสียง อ้าวจ้ะ ปิกนิกที่บ้านค่ะอืม นี่เพิ่นอุ้ย ปิ้งตับ ตับปิ้งค่ะ ทุกคนตับ ตับปิ้งค่ะทุกคน ย่างกุ้งค่ะ กุ้งปิ้งอ้าวปิ้งกุ้ง ไม่ใช่เขาเรียกอะไรคะย่าง วางวางค่ะวางวาง วางแบบนี้ไหมคะ ย่างที่บ้านก็ได้ค่ะ ย่างที่ไหนก็ได้ค่ะที่ ที่อยากจะย่างอะนะอืม อันย่างกินก็ตำบักหุ่งค่ะนะ ย่างตับกินก็ตำบักหุ่งค่ะนะ ปาร์ตี้บ้านสาวๆ บ้านใกล้กันก็เลยปั่นจักรยานมา อันนี้สุกแล้วใช่ไหมคะ หอมห่วยห่วย หอมห่วยห่วยแล้ว คนเดินไป เอาขอจานใส่หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ เอาเขาก็ออกมาให้เราด้วยจ้า
อยู่ใส่ละคะจานบ่มีจานค่ะ อืมทำไปไทยเฮา ทำไปไทยเฮา โอ้ยสิตั้งเพจสิตั้งชื่อเพจไม่หรอกทำไปไทย่เฮา
แม เห็นไหม
อะไรคะ
นี่ไงเขาจัดมาให้แล้วเนี่ย
อ๋อเหรอก็เอาไปวางอยู่ตรง่โน้นน่ะ
ใช
เออ เธอก็จัดเรียงเอาเองจ้ะเพราะว่าฉันย่างก่อน
จ้าแม่ย่างก็ไหมเนาะ
สุกแล้วมั้งเนี่ยอู้ ตั้งแต่กระสือยังกินดิบ
อุ้ยเดี๋ยวดูเสียบฮอทดอกให้
<laughs> อ๋ออันนี้นะเรียบร้อยก็เป็นหนึ่ง
ปักเอาไว้ข้างๆค่ะ เห็นไหม รอไอ้โมนี่ไม่ได้กินแล้วล่ะ
อืม ไม่ได้กินนะคนละจากเที่ยง
ตับนี่เราเอาวางได้ก็ได้นะไม่ต้องเสียบหรอกเนาะเอออันเนี้ยเนี่ยอันฮอทดอกเนี่ยเนาะ
อืม ไหน
เสียบไหม
ฮอทดอกเราก็เสียบเลย เสียบ ใช่ เสียบยาวๆเออเสียบทางนี้ก็ได้เนี่ย
เสียบสอง
ทางนอนเนี่ย จะได้เยอะๆ
เนี่ยได้ เอาแบบนี้นะ
เออ ก็แล้วแต่ เสียบมาเลย
ไม้เราเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจัดการกับตรงนี้ก่อน
จ้าจ้าเลยจ้า
เพราะว่าฉันเนี่ยเซียนย่าง
แม่เห็นใบกระเทียมไหมปลูกต้นหนึ่งนั่นนะ
ไหน โอ้ไม่ต้องหรอกไอเดี๋ยวต้องเดี๋ยวเคลียร์ใหม่หมดเลยเนี่ย มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่เลยอ่ะ ดินปลูกเนี่ยคือดินปลูกดอกไม้นะ ไม่ใช่ดิน ไม่ใช่ดินปลูกผักไงไม่ใช่
ใช่
ดินปลูกผักมันจะต้องเป็นเนื้อที่เนื้อดินแน่นๆกว่านี้
ใช่ใช่
อันนี้มันเบา
ใช่
ยังไงก็แล้วแต่เราจะย่างอะไรเราต้องทำไฟให้มันแดงไว้ก่อน
ใช่ก็บอกมันเฝ้ามันก็
ไฟปากไม่แดง
ก็บอกมัน
ปากไม่แดงไม่มีแรงพูด
ก็บอกมันเฝ้ามันก็เฝ้าอีหลี
มัน อะไรปากไม่ปากปากไม่แดง
โอ้ยเนี่ยไฟบ่มีมาสั่น
<laughs> ปากไม่แดงไม่มีแรงพูดเอ่อไฟไม่แดงมันก็ย่างไม่สุก โอ้ย อันนี้ถ้าผัวหายยังบ่รู้สึกตัวได้นี่ผัวหายเนี่ยบ่รู้สึกได้เลยว่าผัวหายเนี่ย
บ่ มา
ไฟบ่แดงก็ยังบ่รู้ว่าไฟบ่แดงอยู่ ปิ้งมันต้องมีไฟแดงเฮามันบ่แดงเฮาก็วีเข้าไปวีเข้าไปมันก็แดงเนี่ยเนี่ย มันต้องแดงสิเออพอมันแดง จัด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 เสร็จมันก็สุกทีเนี้ย มันจะเลยเป็นไหม้ไปนู่นน่ะ
เดี๋ยวเราก็โจะไม้เราออกไป
อย่าอย่ามาเจอกับเซียนอุ่มเซียนอุ่มขี่จม นี่เห็นไหมไฟมัน
เพราะแม่ตับไม่สุกแล้วเหรอนะ
แดง สุกเออฉัน
ไม่แล้วน่ะตับนั่นน่ะสามตอนนั้นน่ะ
ฉันก็ไม่อยากเป็นกระสือ ฉันก็เลยต้องให้มันไหม้
มันไหม้แล้วแม่
<laughs> ถ้ามันดูเหมือน
มันไหม้แล้วมันไม่แซ่บนะแม่
เออ มันดูมีอาชีพ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงมันสุก
อืมมีอาชีพสุกแล้วแม่
นี่ไม่ไม่ต้องมีเลือดนะ เออ อันนี้สุกแล้วเนี่ย อันนี้พอดีกลมกล่อมโอ้ยมัน
สวยค่ะ
แซ่บเอา ระวังมันอืม
นี่แหละอันนี้สวยค่ะ
ลูกกะเลี้ยงแนวกินกะเฮ็ด อืม นั่นล่ะ ยาก
เอาเอาไปเลย
พี่น้องเอ้ย อ่ะ อีกสักพักนึงเราค่อยไปตำส้ม
ตามภาษา ที่จำได้เนี่ยอ๋อแอปเปิล
แอปเปิลโอ้
แอปเปิล
ของมันมักเล่นเนาะมัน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 อยากเล่นเออมันอยากเล่น
แอปเปิล อ๋อเพิ่นจำได้เนาะเพิ่นเลยเปิดอืม
ไปเรียนดูเลย
อืม
มาเปิดให้บ่ได้แท้จำได้
อืม ให้เออเปิดบ่ได้ก็ยากก็ให้เล่นไปเออก็
เปิดบ่ได้เนาะลูกเนาะไม่มีผ่านก็
เล่น
มันไม่มีฐานคุณแป้งไม่ได้
ตายกู
เล่นไปเล่นไป
ซัก
นะ
งง
แซ่บแซ่บอ่านส้มตำ
ไอ้บอกแม่เห็น